พี่ขอถามเราก่อน ชื่อเล่นเราชื่อว่าอะไรกันบ้างครับ เราก่อน
ชื่อสอนดีค่ะ
เรา
ใบบุญค่ะ
ผม
นีนิวค่ะ
ก่อน
ใบเฟิร์นค่ะ
อ่า
เวียงพิงค่ะ
อ่า
ข้าวปั้นครับ
ตะวันครับ
อืม
โฟกัสครับ
ตุ้มตามครับ
ชื่ออะตอมค่ะ ชื่ออ้อมค่ะ ชื่อทีครับ
เราอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วยค่ะ โรงเรียนแม่มอกวิทยาค่ะ ชุมชนบ้าน
วิทยาครับ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่กันครับ
ปีที่ 5ค่ะป.4 ค่ะ
ประถมศึกษาปีที่ 5ค่ะ
เราคิดว่าในการแข่งเดือนมีนาคม 2566 เนี่ย เราอยากจะแข่งหรือเปล่า
อยากค่ะ
อยากครับ อยากครับ
อยากใช่ไหม
อยากเหมือนกันครับ
อยากครับ
อยากครับ
อ่า
อยากค่ะ อยากค่ะ
ประทับใจครั้งแรกของเราเลยที่ได้มาเรียนกับ UdefinedAcademy คืออะไรครับ
ได้เรียนรู้เรื่องคำศัพท์ของโปรแกรมต่างๆ ที่เราใช้กันทุกวันนี้แล้วได้สร้างหุ่นยนต์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ได้รู้จักกับพิธีกรหรือพี่ๆใหม่ ๆ ค่ะ
ครับ
และได้ความสนุกสนานค่ะ
ครับผม
ได้ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมต่างๆ และได้เจอกับพี่ๆ และพิธีกรแปลกหน้าค่ะ
ประทับใจในการบังคับหุ่นยนต์เดินตามเพลงค่ะ
อืม
มีความสนุกค่ะ
อ่า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
ได้สร้างหุ่นยนต์ครับ
อืม
ได้เรียนรู้โค้ดโปรแกรมครับ
อืม
ได้เขียนโค้ดครับ
บังคับหุ่นยนต์ครั้งแรกครับ
อืม
สอนละเอียดมากเลยค่ะ
อ่าครับ
พี่ๆทุกคนช่วยกันสอนและทำให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนดามีธรรมค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านนาคตค่ะอำเภอแม่ทะค่ะ
วันนี้มากันกี่คนครับ
มากันครู1คนแล้วก็เด็ก3คนค่ะ
ครับนี้มาเรียนกับทาง UdefinedAcademy เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เด็กๆนะคะมีความสนใจนะคะ เรื่องหุ่นยนต์แล้วก็วิทยากรก็จัดการอบรมที่เข้าใจง่ายค่ะ
อ๋อครับแล้วความประทับใจที่ได้จาก UdefinedAcademy คืออะไรครับ
ก็คือสามารถนำความรู้เรื่องนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในวิชาวิทยาการคำนวณ แล้วก็ต่อยอดที่โรงเรียนได้ค่ะ และสามารถส่งเด็กไปแข่งได้
ถ้ามีโอกาสนี่สนใจมาเรียนกับเราเพิ่มเติมไหมครับ
สนใจค่ะ ก็จะแบบชวนน้องๆที่โรงเรียนมาด้วยค่ะ
แจ้งมาได้เลยนะครับครับอยากจะถามอาจารย์ว่าเดือนหน้านี้พร้อมจะมาแข่งกับเราไหมครับ
เดือนหน้าก็พร้อมค่ะ ก็ต้องกลับไปฝึกที่โรงเรียนแล้วก็พร้อมที่จะแข่งค่ะ
ครับ ก็จะประมาณวันที่ 19 มีนา 2566 นะครับอาจารย์ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะบอกต่อไหมครับ กับการเรียนเนื้อหาในวันนี้
อ่า สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ เป็นเบื้องต้นแล้วก็แบบจะนำไป แบบ บอกต่อแล้วก็สอนเด็กๆที่โรงเรียน
บอกต่อ ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ด้วยนะ